สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป pick a card แบบสั้นๆนะคะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อย่าซีเรียสนะ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะคะ อ่ะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ เดี๋ยวหาตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกก่อนนะคะ อ่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ สอง สาม และ สี่ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณ อ่ะ สำหรับตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับคุณแม่คุณ คุ้นเคยกับพี่สาวน้องสาวคุณ คุ้นเคยกับคนในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นคนที่ทำงาน เป็นหัวหน้างาน เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกค้านะคะ เขาจะเข้ามาสนใจคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ดูเหมือนมีฐานะนะคะ ที่มั่นคง การงานที่มั่นคงนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนูนะคะ หน้าตาดีมากนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ตายิ้ม ปากยิ้มนะคะ ดู ดูมีภูมิฐานนะคะ ดูเหมือนมีอะไรน่าค้นหานะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ กองที่สองนะคะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณ เป็นพ่อบุญทุ่ม แม่บุญทุ่ม เป็นสายเปย์ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะมีเรื่องราวที่ เอ่อ เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ อ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ ชอบเปย์นะคะ เปย์สุดๆนะคะ ทุ่มเทสุดๆในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกนะคะ เป็นคนจมูกโด่งเหมือนกันนะ ผิว เอ่อ ถ้าไม่ขาวก็อาจจะเป็นสองสีนะคะ เป็นคนดูไม่ค่อยยิ้มนะคะ แต่ดู แต่เป็นคนใจดีนะ เป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณ คนที่ห่างกันไปนี่แหละค่ะ หรือคนที่อยู่ไกลจากคุณ อาจจะเป็นคนชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานไกลจากคุณ หรือคนที่เคยห่างหายไปจากชีวิตคุณนะคะ เคยมีปัญหา เคยมีประเด็นกัน หรือคนที่คุณเองอาจจะไปเจอจากสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่มีน้ำต่างๆนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของพักร้อนพักใจนะคะ หรืออาจจะมาเจอคุณในช่วงที่คุณพักร้อนพักใจนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะสำหรับกองที่สี่ คนที่คุณทะเลาะกันไป คนที่มีปัญหานะคะ เลิกลา หรือมีปัญหาเข้าใจผิดนะคะ หรืออาจจะทำให้คุณมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจ เครียด ทุกข์ใจ ท้อใจ เอ่อ คนที่เคยปฏิเสธคุณก็ได้ คนที่เคยเป็นศัตรูกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะมาตกหลุมรักคุณนะคะ คนที่ไม่ค่อยลงรอยกันนะคะ อยู่ใกล้กันแล้วทะเลาะกันตลอดเลยนะคะ มีปัญหา มีประเด็นกันตลอดนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ คนที่ชอบมาปรึกษาปัญหาหัวใจคุณบ่อยๆ หรือปัญหาชีวิตคุณบ่อยๆ หรือคุณชอบไปปรึกษาปัญหาชีวิตเขาบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย